โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คงขี้กันอีกแล้วนะครับและไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันถึงดัง เปิดพัดลมนั่นเองนะทุกคนนะโอเคครับผมวันนี้ก็จะมา reaction เพลงกันนะครับทุกคนก็ตอนนี้ครับเรามาอยู่ในช่อง SOPHANA Channel นะทุกคนก็วันนี้นะครับเราจะมา reaction เพลงเเม่นวลละออนะครับผมก็ไปฟังกันเลยแล้วกันนะผมไม่อยากพูดเยอะนะครับใช่ไหมแม่นวลละออ เอ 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 เป็นไงไฟสวยปะจัดเองงอ
สุพนานานา
ของจริงของจริงสมนา
สุพนานานา
ของจริงกูบอกเลย
อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองฉันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว
ดูแรกๆก็ธรรมดายิ้มทีไร็นึกว่าซุปตาเธอทำฉันหลงแต่แรกเจอเก็บใจเอาไว้เพื่อให้เธออยากให้เธอเหลียวมองไอ้คนนี้อยากครอบครอง
เย ด แบ็คอาร์ก็มาว่ะอ้าวเอาดิ
ใจเธอ แก้มของเจ้านั้นแดงเป็นเวินอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิมเดิมก็เกินใครแค่เพียงเธอยิ้ม
ที่
ละมุนเกินใคร ตาหังบาดใจงามลายผู้สาวลาว
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่แต่คอยเบิ่งแยงและเดียงดู
เขาถ่ายสวยมากเลยนะ แบบ สวย เฮ้ยเฮ้ยแบกกึนก็มาว่ะ มาหมดเลยอ่ะ
ให้แม่เจะหวยหักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองฉันได้เจ้ามาครอบครอง
GX2 อ้าวกระตุกอีกแล้วนะครับน้อง
อ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจเขามอบถวายให้เจ้าคนเดียว
เช เอาแล้วแบกกึน
แบกคือมาแล้วนะ เจ้าผู้สาวล้วนรวยแล้วควายเถิกโตบักใหญ่เวลาเจ้ายิ้มยำได้มันบาดใจผมเหลือเกิน มันบาดใจเหลือเกินเลยถามแบบเขินๆว่าเจ้ามีแฟนแล้วบ่อยากจะคบและอยากจะหักมันไอ้ต้องทำบุญสำใดเฮาจังสิได้คบกัน
เอาดิ
หรือว่าโตไอ้นี้ต้องมีเงินเป็นพัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้นไอ้ขอเวลาอีกหลายปี เพราะไอ้นี้เป็นแค่คนธรรมดา มีชีวิตติดดินอยู่แต่ให้อยู่แต่นา แต่เพื่อเจ้ายากสำใดไอ้ก็หาจะยอมเจ้าทุกอย่างแม้จะต้องขายนาค่าดองเจ้าแพงสำได้อ้ายบอกว่าเพราะผมปรารถนาอยากได้เจ้ามาคู่กายหักเจ้าแห้งจังมันแพงเจ้าหลาย
ขายนาด้วย
มาเป็นของอ้ายเด้ออีลาคนงาม
นี่ไงหักกำแพง
แก มของเจ้านั้นแดงเหมือนอ้ายคนนี้อยากบายเหลือเกินผู้จบผู้งามบ่ต้องแต่งเสริมเดิมเดิมก็เกินใครแค่เพียงเธอยิ้ม
โห MAN'R โคตรเท่ เท่ว่ะ
ละมุนเกินใคร
MAN'R เท่
ตาหังบาดใจ งามลายผู้สาวลาว
คือจังผู้งามกะดอโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาเด้นอ
อันนี้ผมว่า MAN'R น่าจะถ่ายแบบ คนละ อันนี้นะ น่าจะถ่ายแล้วแบบส่งคลิปไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จบผู้งามผู้ขาวแท้ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่จะคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าไว้หักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองคันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองและหาเงินทองและงัวควายให้ได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
คนละที่กันนะพูดง่ายๆถ่าย ไม่ชอบอ่ะ
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบถวายให้เจ้าคนเดียว
คือจังมางามกะดอกโอ้โอ้แม่นวลละออเจ้าสร้างบุญยังมาได้นอผู้จบผู้งามผู้ขาวแต่ละคันแม่นเจ้าบ่มีคู่โตอายคนนี้ยังท่าอยู่สิคอยเบิ่งแยงและเลี้ยงดูให้แม่เจ้าฮู้ไว้ฮักน้องอยากได้น้องนางมาเป็นคู่ครองคันได้เจ้ามาครอบครองอ้ายนี้สิจัดงานดองจะหาเงินทองและงัวควายให้อยากได้น้องนางมาเป็นคู่ใจ
เอาแล้ว GX2 มาแล้ว ชอบอ่ะท่อน คู่ครอง
ให้เจ้ามาอยู่กับอ้ายชาตินี้หมดทั้งหัวใจขอมอบเธอไว้ให้เจ้าคนเดียว
คู่ใจ โอ้
Yeah
เชี่ยเท่ว่ะ
GX2.
ถ่ายสวยแล้วก็แบบวิวอ่ะดีเลย นะครับแบบ เท่จริงโอ้ จบแล้วใช่ไหม เย้ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงแม่นวลน้องละแม่นวลละออนะฮะโอเคนะทุกคนก็เพลงนี้ถือว่าบอกเลยว่าดีนะฮะดีมากดูจากตาผมก็คือแบบโอ้ดีดีแบบดีจัดๆนะทุกคนดีแบบดีเกินอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบน่าฟังนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคนนะคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เฮ้ย น่าสนใจอ่ะคือแล้วก็ถ่ายสวยด้วยแล้วก็งานละเอียดอะพูดง่ายๆอะนะงานละเอียดนะครับผมแล้วก็ คือ MAN'R มาแจมด้วยนะแม่งแบบ very good แต่ทุกคนคือดีอ่ะนะแล้วก็คือแบบทำให้แบบโดดเด่นเลยอ่ะ นะครับดูแบบวิดีโอเพลงเนี่ยแม่งแบบยอดเลยนะทุกคนนะโอเคครับใครที่อยากฟังเพลงนี้นะครับก็สามารถลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้นะครับผมไปฟังกันได้นะครับทุกคนแล้วก็คะแนนที่ผมจะให้นะครับก็บอกเลยว่าให้ประมาณ 8.5 เต็ม 10 ไปเลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมก็โอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่เพลงต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรแล้วก็จะเป็นช่องไหนที่จะได้มาลงช่องพี่นั่นเองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณช่อง SOPHANA ด้วยนะครับผมเดี๋ยว เจอกันใหม่แล้วกันนะฮะทุกคนเจอกัน EP ต่อไปว่าจะเป็นเพลงเป็นเกมหรือเป็นหนังเป็นอะไรก็ติดตามชมได้นะน้องๆโอเคผมไปละบายครับผม